โอเคมาเตรียมตัวนะฮะหกสิบเจ็ดกำลังตามมาแล้ว เราต้องรีบหนีนะฮะ เฮ้อ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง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  ฮะจึ๊บฮะจึ๊บ เราต้องรีบไปถ้าเราตก เราก็จะโดน six seven กระทืบนะฮะรู้ได้ไหม <laughs> six seven ทำไมเดิน เดินเดินคล่องจังเลยนะฮะ อือ รีบไปรีบไปรีบไป six seven กำลังตามมา ฮึบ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 ห้ามโดน เลเซอร์นะทุกคนเลเซอร์โดนทีเดียวตายนะฮะ ใช่ <laughs> ใกล้ถึงยัง นะฮะ six seven ตามมาถึงไหนแล้วอะ ไม่แน่ใจเลยทุกคนนะฮะ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆ อย่าหันมามองข้างหลัง ฮึบฮึบ วิ่ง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 อ่าข้างบนเส้นชัยแล้วเว้ยง่ายเกินนะฮะฮ่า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 ชนะแล้ว six seven ถึงไหนแล้วอะ อยากเห็นอ้าวก็ตามมาใกล้อยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> มีคนกำลังจะโดนค่ะ โดนไหมโดนไหม ว่าเหมือนจะไม่โดนนะฮะอย่า รอดแล้วจ้า